เรามักจะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอ ทั้งแบบที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว แถมบางครั้งยังพลานต่อยอดความรู้สึกหมั่นไส้ไม่ชอบและอิจฉาคนอื่นรอบตัว ไม่ว่าจะมีเพื่อนพี่น้องหรือคนอื่นๆที่เราเห็นชีวิตของเขาผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งๆที่นิสัยขี้อิจฉาไม่อยากเห็นใครดีกว่า ไม่ใช่นิสัยที่ใครอยากมี สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐชยนันท์ค่ะ คุณกำลังฟัง โฟร์ Minutes Podcast You're listening to The Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า สมองสนุกเมื่อคุณเห็นคู่แข่งของเราเป็นทุกข์ งานวิจัยของมหาวิทยาลัยพรินสตัน นำโดยดอกเตอร์มีนาซิคาร่า ดอกเตอร์ซูซานฟริก และดอกเตอร์แมทธิวโบเรนิก ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระบวนการรับรู้ ได้ศึกษาพฤติกรรมของแฟนเบสบอลทีมบอสตันเรดซ็อกซ์และก็ทีมนิวยอร์กแยงกี ซึ่งเป็นทีมคู่ปรับกันมายาวนาน ก็พบว่าเมื่อทีมใดทีมหนึ่งแพ้ สมองส่วนของ Ventral Striatum ของแฟนคลับของทีมที่ชนะจะมีการตอบสนองเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสมองส่วนนี้เป็นส่วนที่สัมพันธ์กับความสนุกสนานเพลิดเพลินใจ นอกจากนี้ปฏิกิริยาของสมองส่วนนี้ยังตอบสนองในแบบเดียวกัน เมื่อแฟนคลับแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวและมีความสุขเมื่ออีกฝ่ายทำผิดพลาด แล้วจะฝึกสมองของเราไม่ให้มีความอิจฉาริษยาครอบงำได้อย่างไร เราปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ฟังว่าการเสพสื่อเป็นตัวกระตุ้นที่มีอิทธิพลที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยา ไม่อยากเห็นใครดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นละคร ภาพยนตร์ ที่เมื่อเราดูพฤติกรรมของตัวร้าย หรือนางอิจฉากลั่นแกล้ง หรือทำตัวร้ายตัวละครเอก เราก็จะซึมซับทัศนคติและพฤติกรรมแบบนั้นไปโดยไม่รู้ตัว และอาจจะก่อให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบได้ ทฤษฎีนี้ได้รับการพิสูจน์โดยนักวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์ด้านรังสีวิทยาแห่งชาติ ประเทศญี่ปุ่น ที่ทำการทดลองกับกลุ่มตัวอย่าง โดยให้อาสาสมัครลองจินตนาการว่าตัวเองเป็นตัวแสดงในละคร และสแกนสมองแบบ เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ พบว่าเมื่อต้องลองนึกถึงตัวละครฝ่ายตรงข้ามที่พวกเขาอิจฉา จะทำให้ต่อมรับความเจ็บปวดในสมองเกิดแสงวูบวาบขึ้นค่ะ และเมื่อให้จินตนาการถึงความหายนะที่เกิดขึ้นกับตัวละครเหล่านั้น กลับมีปฏิกิริยาต่อสมองส่วนที่เป็นศูนย์กลางระบบรางวัล ซึ่งเป็นสมองส่วนที่แสดงออกถึงความสุขนั่นเอง รู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ฟังเองก็สามารถสังเกตตัวเองได้นะคะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเพื่อนพี่น้องหรือคนไหนที่เราเคยรู้สึกดี เคยทักทายกันยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก กลายเป็นคนที่เราเริ่มรู้สึกระแวง เริ่มตีตัวออกห่าง หรือดีใจเมื่อเห็นเขามีความทุกข์แล้วก็ สมองของคุณผู้ฟังกำลังดึงดูดความคิดติดลบเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ก่อนที่ความรู้สึกไม่พอใจคนเคยรักเคยชอบพอกันจะทวีความรุนแรงขึ้นไปมากกว่านี้ เราก็อยากให้คุณผู้ฟังกลับมาตั้งหลักความคิดในสมองของคุณผู้ฟังใหม่นะคะ โดยมีวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ ให้อภัยอดีต ถ้าต้องเจอกับปัญหาแล้วมันมัวแต่โทษตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นก็ยิ่งจะบั่นทอนจิตใจ เมื่อมีแต่ความคิดเครียดแค้น มองโลกในแง่ลบ เรียนรู้ที่จะให้อภัยกับสิ่งที่ผิดพลาดเถอะค่ะคุณผู้ฟัง แล้วค่อยๆหาทางแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มองทุกอย่างด้วยใจเป็นกลาง เปิดใจรับความคิดใหม่ๆ ปรับจูนกระบวนการคิดด้วยเหตุและผล ทำความเข้าใจกับเรื่องต่างๆเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่ละคนมีดีไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถเอาคนสองคนมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ หาจุดเด่นของตัวเอง เมื่อคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน ลองมองจุดเด่นของตัวเอง แล้วพัฒนาให้โดดเด่นมากขึ้น โดยควบคู่กับการเรียนรู้จุดอ่อนของตัวเอง เพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น ความอิจฉาหรือมองคนอื่นเป็นคู่แข่งจริงๆแล้วในมุมมองของนักจิตวิทยามองว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์เมื่อมาอยู่ร่วมกัน แต่หากปล่อยให้สมองติดอยู่กับกลไกการคิดแบบติดลบไปเรื่อยๆ ก็คงไม่เป็นผลดีกับการใช้ชีวิตในสังคมแน่ๆ การเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่นและลองถอยออกมาจากสื่อที่เป็นสิ่งกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นการส่องโซเชียลมีเดียหรือการเสพข้อมูลมุมใดมุมหนึ่งที่มากเกินไป สามารถช่วยติดเบรกให้กับสมองของคุณให้ได้พัก และกลับมาตั้งหลักกับตัวเองใหม่อีกครั้งว่าคุณผู้ฟังจะเห็นโลกกว้างมากขึ้น พร้อมกับการมองโลกที่ไม่ต้องเอาตัวเองไปวัดกับความสำเร็จของใคร เป็นสิ่งดีนะคะ ถ้าหากคุณผู้ฟังพยายามทำและก็ทดลองทำวันนี้นิสัยขี้อิจฉาเกิดจากสมองจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โฟร์ Minute Podcast สื่อเสียงออนไลน์ที่มีผู้ติดตามและผู้ฟังมากกว่า หนึ่งหมื่น follower อัปเดตความรู้ดีๆได้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Instagram Podbean และ SoundCloud บนแพลตฟอร์มของ TheFoundNews